สวัสดีครับผม X Forze วันนี้ผมจะมาพูดถึงของแต่งใหม่ของ SG552 กันนะครับผมซึ่งโอเคครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับมันจะมีในคลังแสงเนาะที่เราจะต้องไปปลดมานะครับมันก็คือตัวนี้เลยครับก็คือ SG552 Hololive Barrel นะครับผมซึ่งมันจะเป็นลำกล้องใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับก็สามารถไปทำ quest แล้วก็ปลดรับของได้นะครับผมก็คือการเล่น AD หรือ King of the Hill 1 แมตช์ให้เสร็จสิ้นนะครับก็ปลดง่ายๆเลยนะมาดูกันนะครับว่ามันจะดีกว่าไอ้ลำกล้องเดิมไหมเพราะว่าลำกล้องเดิมอ่ะมันมีแค่ตัวนี้อยู่ตัวเดียวครับซึ่งลำกล้องใหม่ที่เข้ามาก็จะดูแบบสั้นจุ๋ๆสั้นลงครับเห็นไหมแล้วที่ผมแต่งมาก็จะออกมาประมาณนี้นะ วันนี้อาจจะไม่ได้สอนแต่งครับแต่อาจจะมาดูแบบว่าเปรียบเทียบระหว่างลำกล้องใหม่กับลำกล้องเก่านะครับซึ่งลำกล้องใหม่เนี่ยมันก็จะบวกค่าการควบคุมนะครับผมค่าความเสถียรแล้วก็ความแม่นยำลดลงนิดนึงนะครับซึ่งตัวเก่านะครับมันจะเพิ่มระยะยิงและความเร็วปากกระบอกปืนแล้วก็การควบคุมอย่างเยอะเลยนะ3ขีดนะครับเห็นไหม แล้วก็ยังมีช่องใหม่ที่แบบสามารถติดตั้งแผ่นกันลื่นได้แบบเต็มไปหมดเลยนะครับโอเคครับตอนนี้ผมใช้ลำกล้องใหม่อยู่นะซึ่งจะเป็นลำกล้องที่แบบกระบอกสั้นนะครับผม แล้วก็ถ้าลองกดไปที่ลำกล้องที่มันเป็นลำกล้องเก่าลำกล้องยาวเนี่ย ดูดิเราจะได้ระยะเพิ่มมา2เมตรนะครับผมแล้วก็ควบคุมเนี่ยเพิ่มมา1นะครับแล้วก็ความแม่นยำนะเพิ่มมา8แต่ความเสถียรนะจะลดลงไป4นะครับ ซึ่งไอ้4นั่นน่ะเราสามารถทดแทนได้โดยการใส่แผ่นกันลื่นตรงนี้มันจะใส่แผ่นกันลื่นได้3แผ่นนะครับถ้าเราแบบว่าอยากจะเพิ่มค่าความเสถียรน่ะเราก็เพิ่มได้อีก3หน่วยก็กลายเป็นติดลบแค่1ทุกคนลองคิดดูว่า ไอ้ลำกล้องใหม่ดีไหม อันนี้ผมแต่งแบบแค่แบบเปลี่ยนแค่ลำกล้องเฉยๆนะ ซึ่งค่า stat ตอนนี้มันจะอยู่ที่ค่าความเสถียรเราอยู่ที่61นะของลำกล้องใหม่นะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นลำกล้องเก่าให้ดูค่าอื่นๆมันก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงอย่างละนิดนะครับแล้วก็ใส่แผ่นกันลื่นตอนแรกบอกว่าที่ผมบอกว่าใส่ไปอีก3แผ่นใช่ไหมที่เป็นค่าเพิ่มค่าความเสถียรใช่ไหม แค่นี้ก็เกือบเท่ากับลำกล้องใหม่แล้วเห็นปะซึ่งอันนี้มัน60อันเก่ามัน61แล้วก็ถ้าเราใส่ตรงนี้ไปอีกนะครับมันสามารถใส่ได้นะบางปืนนะครับที่แบบว่าปืนมันลำกล้องยาวๆอะไรเงี้ยตอนนี้ก็กลายเป็น62ที่แบบว่าเยอะกว่าและก็ดีกว่าลำกล้องเดิม ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำขึ้นมาทำไมเว้ยแต่วันนี้ผมก็จะมาลองให้ดูนะครับว่าไอ้ลำกล้องใหม่เนี่ยมันก็สามารถเล่นได้นะครับในระยะที่แบบ40เมตรหรืออะไรเงี้ย โอเคครับแล้วก็สำหรับการแต่งปืนของเจ้า SG552 อะในลำกล้องใหม่อะผมก็จะแต่งประมาณนี้เลยนะครับมันแต่งได้แค่นี้ดีกว่านะครับมันใส่อะไรไม่ค่อยได้เนาะก็มีลำกล้องที่เป็นลำกล้องใหม่นะครับผมแล้วก็ปากกระบอกปืนผมจะใช้ตัวนี้ครับเป็นควบคุมแนวนอนเนาะ แล้วก็ ความเสถียรมันลดลงไปเยอะนะผมก็เลยแบบว่าใส่ค่าความเสถียรตัวนี้แล้วกันนะครับส่วนแม็กนี่ก็จัดเต็มเลยครับ45เนาะแล้วก็ใส่ตัวยึดอะไรก็ได้นะครับ ส่วนกิฟหลังเนี่ยผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปครับก็คือเพิ่มการควบคุมแล้วก็การบังคับเข้าไปนะครับผมพันท้ายเหมือนเดิมครับตัวนี้เลย scope เนี่ยใส่อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เอาที่ชอบเลยนะผมก็จะใส่ตัวฐานรองตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ใส่ scope ใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็เป็นตัวนี้ครับ รางบนเพิ่มความเสถียรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาไปลองในห้องฝึกกันดีกว่า โอเคการ hip fire เนี่ยมันถามว่าดีไหมผมว่าแย่เลยครับ มันกว้างเกินเห็นเปล่าเวลาเราเอาภาพเนี่ยมันก็แบบโอ้โฮแทบจะล้นแล้วเห็นไหม ถ้าเรากดยิงไปอีกล้นเลยครับเห็นเปล่า hip fire เนี่ยแอบแย่นิดหนึ่งนะครับ อะโอเคอันนี้ระยะอะไรเอ่ยอันนี้ระยะ30เมตรนะครับผมแล้วก็อะ ผมถามว่ามันยิงได้ไหมมันยิงได้นะ SG เพราะว่าปืน1แล้วปืน มันดีอยู่แล้วอะส่วนตัวนะคือแบบการควบคุมการบังคับแล้วก็ความเสถียรเนี่ยมันดีอยู่แล้วส่วนตัวคือปืนมันโอเคอยู่แล้วอะ ซึ่งเราแต่งนิดหน่อยมันก็ดีแล้วเนาะแต่ที่มันจะแย่สำหรับผมก็คือ damage กับจำนวนกระสุนซึ่ง damage มันน้อยใช่ไหมแล้วก็กระสุนก็ให้มาน้อยครับถ้าเล่นระยะประมาณกลางๆเนี่ยมันโอเคนะระยะใกล้อย่างเงี้ยมันโอเคแต่ถ้าเราเอาไปยิงไกลๆนะ damage หายครับมันทำให้เราแบบว่าต้องใช้กระสุนที่เยอะขึ้นนะครับบางทีแบบตัวไกลๆอย่างเงี้ยยิงประมาณครึ่งแม็ก ยิงไกลๆได้ประมาณ2ตัวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าระยะแบบประมาณเนี้ยโอเคอยู่นะครับแต่ระยะแบบทำการเงี้ย40เมตรเงี้ยนะครับ ใช้ได้ โอเคครับหลังจากนี้ก็จะเป็น replay ที่ผมเล่นไว้นะครับผมก็สามารถไปดูได้นะว่า SG ลำกล้องใหม่เนี่ยมันจะโหดไหมหรือว่ามันจะตึงขนาดไหนนะครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับกันเลย
You're approaching the first objective now.
ไป
Capture each sector and the enemy will have no place to hide.
แตก
Allied troops launching assault on objective Alpha.
ผมรู้สึกยิงไกลๆแล้วมันไม่ค่อยโดนนะเห็นเปล่า โอ้โฮใช้จริง ผมเลยแบบความรู้สึกมันต่างกันจริงๆ SG เปล่ามันแค้น เฮ้ยโอ้โหไม่ตายเห็นปะเจอผม ฝั่งเดียวกันหรือคนละฝั่ง <laughs> อุ้ยลูกจะหมดแล้ว ผม ถ้าคนละฝั่งในตาตะกี้คือแบบ โอ้โหโดนผมอัดเละเลยนะผมบอกเลย
ฮะ
SG มันติดตรงนี้แหละคือลูกแม่งหมดอย่างไวเลย พักก่อน โอ้ยเยอะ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  น่าเหล่ามาก นี่หนึ่งอะไรเงี้ย โอ้โหเรื่องข้างบนเยอะสัส
Allied troops neutralizing objective Bravo.
โอ้ยยิงไม่โดน โดน
Attack.
เฮ้ยแปะไม่ติด
Our forces are well prepared. Push forward.
เฮ้ยมันไปไหน แตกหมอชุบเลย แตก
ไม่มีหมอกลัว
ถ้า SG ปะทะกับ M7 อ่ะ เออน่าสนว่ะ ไม่ได้ห้องเขาเหมือนแบบ แต่ก็มีโอกาสอยู่ดูก่อน ตัวหนึ่ง
Engaging at objective Bravo 2.
แตก ฐานสองมันยืดยากเหรอ แตก ไม่มีใคร หมดครับฐานสอง โอ้โหไม่ทัน กำลังปักเลยน้องเอ้ย มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหลังกำแพง
This is their last stand. Take the sector.
นี่ไปไหนไอ้น้อง
Troops launching an assault on objective Charlie 2.
ว้าจะตายเหี้ยเห็นปะ
Artillery barrage incoming.
ปืนอื่นไม่ค่อยได้เนาะ
One objective left.
แม่งลูกหมดแล้วอะ
ไอ้เชี่ยนี่อีกละ
We have taken objective Charlie 2.
หมอสวัสดีสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า หนุ่มแว่นมาเลย หนุ่มแว่นสวัสดีครับ เฮ้ย ไม่ตาย
Victory in sight. They can't hold much longer.
แพ้ อ้าวไม่ตายอีกแล้ว ทำไรน้อง
โอ้ยโคตรเยอะอื้อหือ
เฮ้ยมันเกิดมันปักสอง มากับ X Force ไม่มีคำว่าแพ้ในสมอง
ไม่เดี๋ยว
แต่กดไม่เป็นครับเพราะตกภาษาไทย
ไม่เดี๋ยว
This is their last line of defense.
เฮ้ยกูจะตาย นี่ ผมมี skill พิเศษครับ สวัสดีดีวี สวัสดีจ้า
Roger that. Charlie 1 is under attack.
เดี๋ยวจ้า <laughs>
อะไรเนี่ย
ไปแล้ว มีใครเนี่ยไอโอ๊ตปะ
Strategic beacon deployed.
น่าเธอล็อกได้ไหม
แป๊บนึงเอาตายอยู่หนู
ของ
Copy. Vehicle drop to designated location.
แต่มันเกิดของเกิด นั่น ไปเรงกันด้วยเดี๋ยว
Victory in sight.
เกมมา
They can't hold much longer.
มาหัว ไปไป ไปฟังจะบึม เร็ว
Smoke screen incoming.
น็อกนะข้างใน น้องนะน้อง
A big win.
สวย
Operation accomplished.
19 นาทีนะเฮ้ย SG ใหม่ก็ ใช้ได้นะครับ117 คิวนี่ไง ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ